สวัสดีครับครูลอม สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้น้องมาให้อาหารปลานะ น้องมาให้อาหารปลา มานี่แล้ว โอ้โห พรีเซนเตอร์ ไป โอ้ย
เอาลูกอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็
ให้ค่ะปะ
Pa-Plern นะครับอ่า
เฮ้ย
ครูลอมให้อาหารปลา
อ่ะ
อืม ค่อยๆ
ตู้นั้นให้แล้วลูก มาให้ตู้นี้บ้าง ปลาอิ่มน่ะ อ่ะ ทางนู้นบ้างให้ทางนู้นบ้าง เก่งมาก ดูดิปลากินไหม อุ้ย เขากินหมดแล้วเหรอ เนี่ยเทให้น้องเนี่ย น้องคุณลองหันมายิ้มกับป๊าป๊าหน่อยดิ ยิ้มหวาน ให้ป๊าป๊า เนี่ยเทดิ เทมาให้ป๊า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 จะได้กินอิ่มๆ เก่งมาก